ครับ GAP ทำครั้งแรกเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ย ของเราเจ้าแรกเลยนะ ที่ทำ ตอนนั้น อธิบดีเป็นคนลงนาม ไม่ใช่สบชัยนาทนะ
ใช่
สบชัยนาทต้องส่งเรื่องที่สพอชัยนาท ส่งเรื่องไปเพื่อจะตรวจคุณภาพสินค้าแก็บแล้วให้อธิบดีกรมวิชาการเกษตรลงนาม แต่ปัจจุบันนี้ทำเรื่องส่งที่อำเภออำเภอส่งจังหวัดส่งที่สพอชัยนาทก็ลงนามได้ ก็เป็นไปมาตรฐานของ GAP เราก็เล่าให้ฟังว่าเรามีมาตรฐานอย่างนี้แล้วขอราคาขึ้น ก็นี่ฮะการค้าก็คุยกันแบบนี้ให้เข้าใจ แต่เน้นย้ำว่าจะไม่ผลิตขายใครง่ายๆ เท่านั้น สินค้าเราก็มีคุณค่า ทุกวันนี้บริษัทของ
ก็คือที่
เอเชียฟู้ด เอเชียแปซิฟิก
เกิดไปตัวนี้
นะครับ ที่ผลิตอาหารเทมปุระใส่ กล่องเป็นอาหารญี่ปุ่น แล้วขายที่ประเทศอังกฤษ นะครับ ประเทศอังกฤษกับประเทศฝรั่งเศส โรงงานผลิตอยู่ที่มหาชัยเนี่ย ต้องการหน่อไม้ฝรั่งผมกับข้าวโพดฝักอ่อน นะครับ โอ้ ที่ว่าของมันตายอ่ะ ของมันล้นตลาดอ่ะ ผมเล่าอาจารย์ฟังไหม มันมีของที่ล้นตลาดนะ ผลิตอยู่เนี่ย แต่แล้วลูกค้า ก็ซื้อตามจำนวนนะ แต่มันราบรื่นไหมฮะ มันไม่ราบรื่นนะ บางทีเป็นไงฮะ ลูกค้าในประเทศนั้นเขาต้องการน้อย เราจะส่งล้นไปเกินก็ไม่ได้ เพราะถ้าล้นถ้าเกิน
มันอยู่ที่คนจีนอ่ะนะ
ครับ เกินความจำเป็นปั๊บเนี่ย
คนจีนจะลด
มันก็สินค้าก็ต้องลดลงใช่ไหม เขาสั่ง200เราไป200ไป180เขาสั่ง500 ไป 450
ที่พี่บอกว่าตรงนี้
เต็มที่เลยไปเท่าเขา 500
ตะกร้ามันมีขี้ดินที่มัน
ใช่
ไม่เคยเกิน
ไม่ต้องล้างตะกร้าเนี้ย
เหลือเอามาขายในประเทศเรา
ใช่ปกติเขาจะต้องล้าง
อ่า
เหลือเอามาจัดการที่ตลาดอื่น
เขาบอกว่าปกติเอามาไว้ที่นี่พี่บอกว่าถึงมาไว้นี่แต่ตรงนั้นมันก็ต้องสะอาดตั้งแต่ตรงนั้น
นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งหน่อไม้ฝรั่งตาย ข้าวโพดอ่อนก็ตายด้วย
พี่บอกว่าเออเนี่ยยังไง
คือต่างประเทศไม่รับซื้อ
ถ้าล้างตรงนี้อย่าให้มันมีแต่ขี้ดินอย่างเงี้ยมันก็
ลดลงมา 50%
จะถูกต้อง
ล้นตลาดเหลือไหมฮะประเทศเราก็
คือ
เขาไม่ได้ล้างตะกร้าก่อนใช้งาน
ล้นตลาดราคาก็ถูก
ไม่ได้ล้าง
ใช้งานเสร็จก็ไม่ได้ล้าง
หน่อไม้ฝรั่งข้าวโพดอ่อนแทบทิ้งเลยนะครับ
แล้วถั่วกันสงสัยคนเริ่มปลูกกันเยอะ
ต้อง ใช่ฮะที่เมื่อย้อนหลังไป10 ปีที่แล้ว ทิ้งเลยไหมฮะหน่อไม้ฝรั่งนี่ทิ้งเลยนะครับ วิธีแก้ปัญหาไงครับ ก็หลายๆคนก็ไปขายตลาดก็ไปทิ้งเพราะขายไม่ได้ ผมเองก็มองสินค้าแล้วถ้ารูปแบบเดิม ก็ขายไม่ได้ หน่อไม้ฝรั่งความยาวอยู่ที่เท่าไหร่25 เซน ผมตัดเหลืออะไรตรงนี้
เออก็แค่นี้ได้ไหม
เป็น
คือชื่อสหกรณ์ชื่อนี้
ใช่ครับ เหลือแต่ยอดไปผม
ใช่
แต่ว่ากลุ่มทำปุ๋ยอินทรีย์นั้นจะได้
ตัดไป10 เซน เพราะถ้าเราเอา
อะไร
ก็อีก
25 เซนไปขายในตลาดก็ขายไม่ได้
มีคำว่าท่านัดเกษตรอินทรีย์ท่านัดนะ
เพราะว่าล้นตลาด
ไอ้ดินอะไรปุ๋ยอินทรีย์
พอ 25 เซนมันต่างไหมฮะหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะก็อันนี้คือคุมทุกกลุ่มทุก
อันนี้คุมทุก
ยาว 25
กลุ่ม
กิจกรรม
เซนแล้วเราตัดไป10เซนนี่มันต่างไหม
นะว่ามันมีแต่ละกิจกรรม
ต่างน้ำหนักหายไปครึ่งกว่า
มันต่างไงแต่ขายได้ไหม
ได้
ดีกว่าทิ้งไหม
ดี
ใครเป็นประธานสหกรณ์คุณจรัญ
ก็ตัดตรงนี้ไปแล้วก็ไปขายในตลาดขายได้ครับ
ไม่ใช่แล้ว เขาจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
อ๋อ
อย่างที่ว่า
แกไม่
เราไม่ต้องทิ้ง
ได้เป็นประธานนะแต่เป็นคณะกรรมการ
แล้วเป็นความโชคดีของผมที่
ก็จะผลัดเปลี่ยนบางทีก็เป็นรองบ้าง
บริษัท เอเชียแปซิฟิกเนี่ยเขาผลิตอาหารที่เล่าให้ฟังว่าเป็นอาหารของ
บางทีก็เป็นแล้วแต่ จะโหวต
ญี่ปุ่นแต่ขายที่
เขาจะไม่ยึดติดใครตอนไหน
อังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ย เขาไม่เห็นสินค้าของเราเข้านะครับ
ช่วยงาน
ที่เราขายในตลาดเนี่ยเราตัดเราขายกิโลแค่80 บาทนะเพราะว่ามันตัดไปเยอะอะ ขาย80 บาทก็ขาดทุนแล้วอะ บริษัทเนี้ยเขาไม่เห็น เขาบอกเราว่าเขาต้องการสินค้าที่เราตัดอย่างเงี้ย มานานแล้วหาทั้งประเทศไทยก็หาไม่ได้เลย นะครับ เขาซื้อเรากิโลละ400 บาท
อืม
นะฮะ จากสินค้าที่ขายไม่ได้เลยอะ ทิ้งนะ ตลาดมันตายไง แต่เผอิญมันมีโรงงานที่ผลิตอาหารแช่แข็งเนี่ย เห็นสเปคไซส์ที่เราตัดสั้นเนี่ยเราใช้ได้ นะครับ ก็ทำให้ติดต่อกับบริษัทแช่แข็งที่โรงงานอยู่ที่มหาชัยสมุทรสาครเนี่ย เขาก็ซื้อเราแล้วเขาก็เล่าให้เราฟังว่าโอ้โหเราต้องการไซส์เนี่ย หาไม่ได้เลยไม่มีคนกล้าตัดสั้นเลย ก็เป็นความต่างอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดเราขายไซส์เดิมเหมือนเดิมในตลาดมันตายมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้วแต่เราต้องคิดเปลี่ยนแปลงคือตอนนั้นผม ตัดเหลือ10 เซนเลย แล้วไปขายสั้นๆเงี้ย ขายได้นะครับขายในตลาดได้เสร็จแล้วก็มาเจอบริษัทนี้ แบบชาวบ้านก็เรียกว่าฟุกไปเลย ต้นทุนกิโลละ200 บาท หน่อไม้ฝรั่งตัดสั้นเนี่ยนะ3 กิโลได้1 กิโลไงตอนนี้80 บาท 8 3 24 240 ตัดสั้นเหลือ10 เซน ต้นทุนอยู่ที่200 กว่าบาท240 200เนี่ย ขาย400กำไรโลเท่าไหร่ฮะ
ไร 100 กว่าบาท
100 บาทมีความต้องการกำลังผลิตเขาไม่ทุกวันนะ แต่เดือนละ 5,000 โล
เขียนไงวะ
เดือนละเท่าไหร่ฮะ
พอไม่เรียนเลย
แล้วไปเก็บที่ไหน
โลละ 100เดือนละ 500,000 500,000
5,000ก็5 ล้าน
หลายอย่าง
นะครับ ก็เล่าให้ท่านฟังว่าบางครั้งเกิดวิกฤตเนี่ยเราก็อย่าไปท้อมัน แต่ขายเหมือนเดิมก็ขายไม่ได้นะท่านก็ต้องหาวิธีการว่าทำไงให้มันแตกต่างกับชาวบ้านเขา นะครับตัดสั้นเลยผมใส่ถุงทำหลายอย่าง ก็
คือนี่คือหนึ่ง
เป็นความโชคดีนะครับที่
ไม่ใช่มะนาว เป็นมะม่วง
บริษัทที่แช่แข็งเนี่ย เขาต้องการทำอาหารเทมปุระ
คิดว่า
เป็นเทมปุระแช่แข็ง
คิดว่า เป็นมะนาว
ทำให้ติดต่อกับ
แล้วทำไมบริษัทเขาไม่ไปซื้อมาตัดเองอะ
มันจะเอามากินยังไง
ยุ่งยากเย็นอะไร
บริษัทเขาทดลองซื้อมาตัดเองแล้ว แต่ต้นทุนของบริษัทสูงมาก สูงในราคาที่เราซื้อเลย เพราะว่าในกระบวนการของบริษัทที่โรงงานที่ผลิตเนี่ยเขาก็มีเรื่องของอะไรใต้โต๊ะมีเรื่องของการที่ไปซื้อมาแล้วราคาในตลาดเราเนี่ยคุณภาพไม่ได้คุณภาพนะ
หาวอะไรหาวนอน
มันมีปนหมดเลยนะเอตูมเอบานมันมีไซส์มันปนอ่ะของในตลาดเราเนี่ยอย่าลืมว่าเข้าไปเนี่ยคุณภาพไม่ได้ 100% นะครับแต่ที่เราทำไปเนี่ยเราคัดไปแล้วสเปคไซส์ ใกล้เคียงกันเลย ตัดความสั้นเท่ากัน เขาเลือกซื้อเราครับ ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการตลาดคร่าวๆผู้ใหญ่เนาะแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้น แต่ว่าต้องค่อยๆแก้ วิธีแก้คืออดทน แก้โดยการเอาไปแจกผู้ใหญ่ บอกลูกบ้านเราบอกสมาชิกว่า
คนนะครับพี่น้อง
ผู้ใหญ่ อันนี้อย่างหนึ่งคือปลูกยังไงก็ได้แต่อย่าให้เยอะเกิน ปลูกแค่พอดีพอดี แล้วก็เราเห็นพืชอะไรที่สามารถปลูกและขายได้เลยก็ปลูกอย่างนั้นเยอะไปก่อน แต่เราจะทำการตลาดอะไรสักอย่างเนี่ยปลูกพืชชนิดเนี้ยอย่างพอดีก่อน
คือด้วยนิสัยของคนไทยอ่ะ ถ้าปลูก
ชอบแห่กันปลูก
ใช่พอเห็นเขาได้ดีได้
ก็แห่
ใช่
ตังก็เอาบ้างเอาเต็มที่เลย
ใช่ นี่ไง
พอเยอะก็จะ
นิสัยของกลุ่มเราก็เป็นอย่างนี้นะ เราสั่งปลูกกี่ไร่ก็ต้องกี่ไร่ด้วย นอกเหนือจากนั้นเราไม่รับผิดชอบ
อ๋อมันเป็นทบทวน ส่วนยานภาคปฏิบัติ
คือสมมติเรามี10ไร่เนี่ยแต่จำเป็นต้องปลูกอยู่ไร่หนึ่งก็ปลูกแค่ไร่เดียว อีก9ไร่เนี่ยที่เราปลูกอย่างของดั้งเดิมก็ปลูกไป นะครับ ก็ปลูกไปไม่ได้ให้บอกว่าปลูกอย่างเดียวกันเยอะๆแล้วทำการตลาด ผมไม่เห็นด้วย เพราะว่าไม่ประสบความสำเร็จ หลายๆที่มีปัญหาเกษตรกรทุกวันนี้เพราะว่าเราปลูกเกินความต้องการความจำเป็น ปลูกน้อยแต่ได้ราคา ผมเชื่อ
แล้วตอนนี้มีมาตรการภายในกลุ่มไหมครับว่าแต่ละเจ้าเนี่ยต้องปลูกกี่ไร่ไม่เกินกี่ไร่อะไรยังไง
ก็ในเมื่อเราปลูกน้อยก่อนอย่างที่เราฟังเราปลูกคนละไร่2ไร่นะ แล้วเราก็เพิ่มตามที่ลูกค้าสั่งไง เพิ่มตามที่ลูกค้าสั่ง แล้วก็วางแผนเลย จากข้าวโพดอ่อนมา100 โลเพิ่มมาเป็น500เป็น1,000 โลแล้วทุกวันนี้ก็เพิ่มก็ปลูกหมุนเวียนจากคนละไร่ก็กลายเป็นคนละ5ไร่แล้วว่ะคนละ10ไร่แล้วเราก็หมุนเวียนทุกวันให้ได้ นะครับ แล้วก็สินค้าต้องควบคุมปริมาณให้ได้ ถ้าไม่ได้ปั๊บต้องเชื่อมโยงเลยจังหวัดไหนมีอย่างปัจจุบันเนี้ยหล่มสักเพชรบูรณ์หน่อไม้ฝรั่งเราก็ต้องไปเอามานะครับ ทุกอย่างทำแล้วเนี่ยเราต้องรักษาคุณภาพเราทั้งหมดเลย เราถึงอยู่ได้เราไม่ใช่แค่ชุมชนเราก็เอ้ย ได้เยอะก็เอาไปได้น้อยก็ไม่ให้ เราก็มีความสุขอยู่เราคนเดียวเนี่ย คนที่ซื้อเราเขาไม่มีความสุขกับเราด้วย แต่ว่าถ้าทำยังไงเขามีปัญหาแล้วเราสามารถช่วยเขาได้ แล้วเรามีปัญหาเขาช่วยเราได้ เราก็ไปด้วยกันได้ นั้นผมก็จะหาอย่างข้าวโพดอ่อนนี่ก็จะไปแถวท่ามะกาห้วยกระบอกกับใหญ่ก็มีกลุ่มเชื่อมโยงกันดีหน่อไม้ฝรั่งก็เพชรบูรณ์เมืองกาญก็มีนี่ก็เอาเมืองกาญอยู่ นะครับ ปัญหามันก็มีเกิดขึ้น ทีนี้ เมื่อเราค้าขายเงี้ยมั่นคงกันมาหลาย ๆ ปีแล้วเนี่ยความรักมันมีต่อกันเนี่ยเมื่อลูกค้าเราต้องการสินค้าอื่นเพิ่มเนี่ยเขานึกถึงใครก่อนนะ นึกถึงเราก่อนนั้นสำคัญนะผมไม่ได้หาลูกค้านะทุกวันนี้ลูกค้าต้องการสินค้าเพิ่มเอง แล้วก็ต้องการอยากได้สิ่งนี้เขานึกถึงเราก่อนเขาก็โทรคุยเราก่อน เราทำได้ก็ทำ เราทำไม่ได้ก็ไม่ทำไม่รับนะครับ ก็ยังมีหลาย ๆ บริษัทที่ต้องการสินค้าเรื่องข้าวโพดอ่อนหน่อไม้ฝรั่งมาปลูก ก็ยังบอกตรงว่ายังไม่รับเลย นะครับ แล้วเกิดกลุ่มท่านเนี่ยต้องการจะปลูกอะไรเชื่อมโยงก็โทรปรึกษากันได้นะครับ แล้วก็ ที่ผมแนะนำนะ ถ้าท่านปลูกได้พืชสมุนไพรเนี่ยตอนนี้ท่านปลูก
เช่นอะไรบ้าง
ใบเตยมะม่วงหาวมะนาวโห
อืม
แล้วก็อะไรนะ ใบยะนางใครรู้จักไหมใบยะนางใบเตยใบยะนาง
พญานาง
มะม่วงหาว มะเขือเทศอะไรพวกเนี้ยปลูกได้
นี่กลุ่มนี้เขาปลูกมะเขือเทศ
ท่านมาจากกลุ่มอะไรนะมะเขือเทศใช่ไหมโอ้โหมะเขือเทศตอนนี้ตลาดส่งออกไง
กลุ่มมะเขือเทศ
สิงคโปร์
มะเขือเทศเชอรี่นะลูก มะเขือเทศลูกเล็กๆอ่ะ
เชอรี่ใช่ใช่
นี่ไงกลุ่มเนี้ย นะคะ
แต่ท่านต้องไปบริหารจัดการให้ดีนะคือปลูก อย่างสมมุติเราเข้าตลาดเนี่ยปลูก
มีปตะกร้า
คนในกลุ่มท่านหรือพ่อค้าท่านคนหนึ่งคนใดก็ได้ ค้าขายไปอะผมไม่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ทำไงให้กลุ่มเราอยู่ได้โดยวิธีการจัดสรร กิโลละบาทอ้าวมะเขือเทศเข้ากลุ่มนะบริหารจัดการ ถูกไหมให้เป็นกลุ่มก่อน แล้วในตลาดกิโลเท่าไหร่กิโล40เราบอกสมาชิกเลยเราขอ5 บาท ขอกำไร5 บาท ให้กลุ่มบาทหนึ่งแล้วอีก5 บาทให้กับสมาชิกในสวน35 บาทพอใจไหม แล้วการค้าเงี้ยมันจะยั่งยืน